ครับกับสวัสดีครับมื้อนี้ก็มีโอกาสมา ตามตัวเลขของแม่ดำแม่ร่างทรงปู่ดำนะครับมาว่าเพิ่นสิฟันธงจักโตเหลือจักโต เพราะฉะนั้นเราก็มาเบิ่งมาชมกันเนาะครับครับตามพงษ์พารวยเบิ่งครับว่า เพิ่นสิได้จักโตครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่ครู มาให้เลขของปู่ดำเนาะค่ะ ซึ่ง เลขของปู่สกลปู่กาฬสินธุ์ งวดนี้เนาะค่ะ คือมันช้าเนาะค่ะ มันช้าแม่ครูก็เลยจะบ่เอาขึ้นให้เนาะค่ะ แล้วก็ถามว่าเพิ่นให้ไปเพิ่นให้แล้วเนาะค่ะ แต่ว่าแม่ครู คงเลือกที่จะบ่ขึ้นเนาะค่ะ เพราะว่า เพิ่นให้มาได้ 4-5 มื้อล่ะค่ะ แต่บ่ได้ขึ้น เพราะว่าช่วงที่แม่ครูก็ มาเฮ็ดพิธีอยู่พี้พร้อมแล้วก็ยุ่งเนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้ขึ้นเนาะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ถ้าแม่ครูบ่ได้อ่านคอมเมนต์ของไผเนาะค่ะ ของ FC เนาะค่ะ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะ เพราะว่าแม่ครูมองไม่เห็นคอมเมนต์เนาะค่ะ เพราะว่ามันตัวน้อยๆเนาะค่ะ ตัวน้อยละสายตาแม่ครูก็บ่ดี เพราะอาจจะเป็นเพราะว่าเฮาจ้องโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลาเนาะค่ะ แล้วก็แม่ครูก็เฮ็ดทั้งฮานอยลาวเนาะค่ะ ก็เลยได้เบิ่งแต่โทรศัพท์เนาะค่ะ สายตาก็บ่ดีเนาะค่ะ เดี๋ยวเก็บเงินก่อนเด้อค่ะ เก็บเงินตัดแว่นนิดนึงก่อนเด้อค่ะ ค่ะ มาเข้าเรื่องเลยเนาะค่ะ คือเลขของปู่ดำเนาะค่ะ เลขของปู่ดำยังตัดอยู่ที่ 4 เนาะค่ะ ตัดอยู่ที่ 4 เด่นที่ 3 และ 8 เนาะค่ะ แล้วก็อีกคู่หนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นจะขีดเส้นนี่เนาะค่ะ ขีดเส้นนี่เนาะค่ะ ขีดมาให้เห็นว่า 5 กับ 7 สามารถได้ตัวหนึ่ง มาได้ตัวหนึ่งเนาะค่ะ คือ 7 กับ 5 เพิ่นว่ามันทอกันค่ะ มันทอกันเนาะค่ะ แล้วก็ 5 เนาะค่ะ 5 กับ 7 จะมาอยู่ข้างหน้านะคะ มาอยู่ข้างหน้า 3 กับ 8 เนาะค่ะ 3 กับ 8 จะอยู่ด้านหลังเนาะค่ะ ตัวที่สวยที่สุดก็คือ 3 อยู่เนาะค่ะ ตัวที่สวยที่สุดสำหรับปู่ดำเนาะค่ะ สามารถไปบนและล่างได้เลยเนาะค่ะ สามารถไปบนและล่างได้เนาะค่ะ เพราะฉะนั้น ให้ FC ถ้าผู้มักเนาะค่ะ ถ้าผู้มักวิ่งรูดก็สามารถวิ่งรูด 3 เนาะค่ะ สำหรับส่วนตัวแม่ครู แม่ครูจะชอบอยู่ 7 กับ 3 เนาะค่ะ 7 กับ 3 เนาะค่ะ แม่ครูว่ามันแฮงมากกว่าเนาะค่ะ แต่ผู้ใดชอบ 5 ก็จัด ได้เนาะค่ะ แต่ปู่จะพูดถึงแค่ 5 เนาะค่ะ เพิ่นบอกว่า 5 กับ 7 มานำ สามารถเนาะค่ะ สามารถมาได้ตัวหนึ่งเนาะค่ะ แต่ว่าสองตัวนี้ สิอยู่ข้างหน้าเนาะค่ะอยู่ข้างหน้าสมมติว่าขันมา7ก็สิเป็น72 73หรือ75จังซี่ก็ได้เนาะค่ะถ้ามา5ก็จะเป็น51 52 53อีหยังไปจังซี่ก็ได้เนาะค่ะคือ มาในหลักห้าเนาะค่ะคือเฮาหาไว้ข้างหลัง โอ้ยขออภัยค่ะ5เป็นหลักหน่วย5เป็นหลักสิบเนาะค่ะถ้าอยู่ทางหน้าคือเป็นหลักสิบถ้าอยู่ข้างหลังคือเป็นหลักหน่วยเนาะค่ะอันนี้คือเฮามาคุยกันเรื่องเลขหลักเนาะค่ะเลขหลักของปู่ดำอีกตัวหนึ่งคือ3 3สวยที่สุดเลขปู่ดำถ้าขึ้นบนจังสี่เนาะค่ะขึ้นบนจังสี่ สวยที่สุดสำหรับของปู่เนาะค่ะ หลายๆงวดเนาะค่ะหลายๆครั้งเนาะค่ะถ้าขึ้นเป็นข้างบนแล้วคือสวยที่สุดของเพิ่นเนาะค่ะ อีกตัวหนึ่งเนาะค่ะที่เพิ่นเขียนให้เฮาแล้วก็คือ275 3อยู่ข้างบนวงกลมอยู่ที่375เนาะค่ะเฮาสามารถวิ่นได้เนาะค่ะสามารถวิ่นได้ ในเลขตัวนี้เนาะค่ะกอดข้อเนาะค่ะกอดข้อรัด คู่กันได้ก็ค่ะจับคู่ได้อยู่ที่37 35 32เนาะค่ะแล้วก็72 75เนาะค่ะ อีกอันนึงก็คือ30และก็26เนาะค่ะ แม่ครูจะให้มึงอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะให้มึงอีกตัวหนึ่งว่า เฮาได้ สองหามาจังใดเนาะค่ะ ซึ่งเลขสองหามาอยู่ในขันอันนี้จัดครั้งที่หนึ่งเนาะค่ะ ครั้งที่สองที่เฮาเฮ็ดตัวเลขค่ะว่าท่านก็แคปเอาเด้อค่ะครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเนาะค่ะ อันนี้ครั้งที่สองเนาะค่ะสำหรับเลขขันให้ FC สังเกตมึงว่า27กับ26 25บ่ไปใส่เลยค่ะ ซึ่ง คนที่จัดขันเนาะค่ะคนที่จัดขันปู่เพิ่นจะให้จัด ที่แบบว่าผู้ที่หนึ่งไม่ชอบตัวเลขสองจะบ่ให้ผู้เก่าจัดเนาะค่ะเพิ่นจะเปลี่ยนเนาะค่ะ ถึงจะจัดขันไม่เพิ่นแล้วเพิ่นจะแบบ สลับเงินเนาะค่ะสลับตัวแบงค์เนาะค่ะแล้วก็ให้ ให้ลูกศิษย์ผู้ใหม่มาจัดเนาะค่ะ ซึ่งจัดมาจังใดก็ออกมาลักษณะนี้คือเก่าซึ่งแบ่งก็คนละแบ่งเนาะค่ะแบ่งคนละแบ่งเนาะค่ะแม่ครูสังเกตว่าจัด3เทียเนาะค่ะ แต่2ครั้งนี้เนาะค่ะ2ครั้งนี้1ครั้งอันนี้เป็นครั้งที่2เนาะค่ะปู่บอกว่ามันเป็นอย่างคือมายังเลขตัวเก่าอยู่ให้จัดอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ ให้ FC สังเกตมือมันก็ยังเป็น26 25 27อยู่นะคะ ปู่บอกว่าใน3คู่นี่น่าจะมาคู่หนึ่งแน่นอนเนาะค่ะแต่เพิ่นวงให้เฮาหรือว่าเขียนมาให้เฮาก็คือ2725เห็นไหมคะ2725แล้วก็มาเขียน26ให้เฮาอีกตัวหนึ่งแม่ครูก็เลยเชื่อมั่นว่าเลข3คู่นี้สวยนะคะสวยที่สุดสำหรับเลขของปู่ดำเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นเขียน3เทียเนาะค่ะหมายถึงว่าแต่งขัน3เทียก็ยังมาเป็น26 25 27เนาะค่ะอยู่ในขันของเพิ่นคือเก่าเนาะค่ะอยู่ในนี้เนาะค่ะอยู่ในนี้แล้วก็อยู่นี่ก็คือ25ตัวนี้เป็น27เนาะค่ะ มันอยู่ตำแหน่งเดิมไหมค่ะมันอยู่ในตำแหน่งเดิมที่เพิ่นเฮ็ดให้เนาะค่ะคือผู้แต่งขันมานี่ แต่ละคนนี่ก็คือบ่ได้รู้เนาะค่ะที่เพิ่นจัดให้เนาะค่ะก็เลยออกมาลักษณะเก่าแม่ครูก็เลยเชื่อมั่นว่า งวดนี้เลขของปู่ดำน่าจะเข้าเนาะค่ะแม่ครูขอเวลาอีกมือนึงแต่ความฝันของแม่ครูกับฝันดีแล้วเนาะค่ะฝันดีได้ไปทำบุญทำทานอีกคือเก่าเนาะค่ะได้ไป แต่บ่ได้ร่ำบวงสรวงเนาะค่ะบ่ได้ร่ำถวายบ่ได้นี่แต่แม่ครูได้ไปวัด ได้กินข้าวจังซี่เนาะนะคะได้กินข้าวได้หาข้าวให้สู่หมู่กินอยู่เนาะค่ะแม่ครูก็ยังเชื่อมั่นว่ายังจะเข้าอีกเนาะค่ะเพราะว่าหนึ่งถ้าแม่ครูได้กินข้าวหรือทานข้าวเนาะค่ะก็สิดีอยู่เนาะค่ะก็ดีก็คือแบบว่าเลขมันก็เข้าแล้วแม่ครูเชื่อมั่นและก็มั่นใจอยู่เนาะค่ะว่างวดนี้เลขของปู่ดำก็ยังสิเข้าคือเก่าเนาะค่ะเฮามาเมืองเนาะค่ะมาเมืองว่าเลขหลักของปู่ เลข3สิเข้าบ่เลข5ที่เพิ่นขีดเน้นๆนี่สิเข้าบ่และอีกตัวนึงเนาะค่ะอีกตัวนึงคือ 4เนาะค่ะอีก4 4จะ เข้าบ่เนาะค่ะ4 4นี่จะเข้าหรือจะหลุดเนาะค่ะหรือว่าเพิ่นตัดขาดบ่สำหรับ4งวดนี้เนาะค่ะ แต่บางคู่ก็ยังจำได้อยู่นะคะยังจำได้ถ้า4มาจะเป็นได้แค่2ตัวคือ46กับ41เนาะค่ะซึ่ง ลูกศิษย์ได้ถามว่า ปู่ถ้ามาอย่างนั้นเขาเรียกว่ามันไม่ขาดปู่ก็เลยว่าถ้าบ่ขาดก็สิอยู่ได้แค่2คู่แต่ ถ้า2คู่นี้ไม่มาคือ4ไม่มาเลยเนาะค่ะ4นี่ก็คือบ่มาเนาะค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนกับมาเมืองว่าเลขของปู่ดำชุดไหนจะเข้าหรือว่าจะหลุดหมดเข้ากับจังมาเมืองกันเนาะค่ะ กะให้แม่ครู่กะให้ทุกคนพิจารณาเอาเนาะค่ะไต่ตองเอาว่าสิ่งที่แม่ครู่นำเสนอนี่เนาะค่ะ ว่า เป็นแนวทาง ดีบ่หรือจังใดเนาะค่ะเพราะว่าการลงทุนเป็นการเสี่ยงสูงเนาะค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องไต่ตองเอาเนาะค่ะพิจารณาเอาเพราะว่าแม่ครูก็มาเป็นเพียงแนวทางให้ทุกคนเนาะค่ะคือที่มาเว้ามาพูดอยู่ตอนนี้ก็คือมันเป็นการที่ว่าแม่ครูนี่นับถือเพิ่นก็เลยมาเล่าสู่กันฟังซื่อๆเนาะค่ะแต่คันผู้ใดชอบคือแม่ครูก็สามารถจัดได้เนาะค่ะถ้าบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อค่ะค่ะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อค่ะเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปตัดไปเนาะค่ะคลิปถัดไปของเฮาจะมีที่เด็ดหรือว่าอะไรดีๆให้ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ได้เมืองได้เห็นได้ฟังเนาะค่ะเพราะฉะนั้นก็อย่าพลาดคลิปถัดไปเด้อค่ะ ในภาย วันที่15 16นี้ จะมี อีหยังเปลี่ยนแปลงบ่แม่ครูก็จะมา